ไม่สงไม่สงค่ะวันเมื่อนั้นก็เดมาฮอลาในเปียต่างตอนตาคนเกิดลูกวันจันเนวันเสาร์ในเขาเนาะลูกวันเสาร์จันเนเขาในซ้ำว่าหังพังอำป้อหังนิเสตะย่ามเมื่อเขายุ่มนั้นแต่เป็นอันลีฮักหรือเปิ้นไว้อยู่ในเยาเมื่อไปมืดเขาเตะเตไลหันหน้าตาเขาเหมือนดังสลาลงไว้เสเปิดถึงมืดเขามาเตะห้อยว่าเป็นชามวนอ่อนๆก้วยไหนเป็นลูกวันจันเนนะเยา มาปอกมังไรหันเขาอยู่เศร้าไว้เหมือนหนังลูกอ่อน ไว้ไว้นั่นก็เป็นลูกวันจันเนนะอยู่ยาวภายลองใครจอยแถมเปิ้นจึงนั่นก็เป็นลูกวันจันเนในก้วยหนังเก่าลองขี้ขั้นในเกาะไผอำคืดเขาเพราะว่าขี้ขั้นกันนั่นแต่ยังว่าขั้นเข้ในลูกก่อน ภายถ่อมเพียงก็เพราะว่าเขาเลยใจเย้าจึง จังกำกำขึ้นหนถ่อมติ๊กติ๊กอยู่เยา การอันเขาตึกอังเตเฮ็ดนั่นเพราะว่าสีก็ก็เขามาลาลิด ลาดเฮ็ดจึงในหล่อจึงนั้นหล่อในจึงเขาตื้นอ่ำเตียกนั่นในอยู่เยา ภายลองเกี่ยวเลยลองตั้งหักได้ลูกวันเสาเสาจันเนเขาในกำตั้งหักอ่ำสูหลีจังกำกำเลยขำตั้งเปิ้นยาพอกเช็ดจาเนื้อเขาแลตั้งก็หัก กำปอกอันตั้งเขานั่นอ่ำสูเลยห่มห้อมกันอยู่ยาว ภายเขาได้ก็เช็ดจ่าเตมันเกื้มอยู่หมอหักหมออีหลูก็เหลียวก้อยหนังเก่าตาเขาเตย่อมล้อมต้องปั่นเนื้อเปิ้นอ่อนตั้งนั่นเตตื้นเตอ่ำมีสังมีมาก็เตเป็นก็อันเขาไว้กากันเตเตว่าว่า เนื้อเขานั่นอยู่ยาว ลูกวันอันถูกโฮมพักกันตั้งเขาเตะถูกโฮมพักลูกวันพุทธหูลูกวันละหูลูกวันตะนังละเจนอยู่ยาวอ๋อค่ะในก็เป็นเป็นต่างต่อตาก้นเกิดลูกวันเสาร์จันทร์เนี่ยกันเนาะสังมาเมียนก็ก้นหมอหัวใจสังมาขัดปันแห้งก็หมอตุ้มหมอเงียบ วิตามินซีบำรุงสายตาบำรุงตับบำรุงไตกันเนาะอ๋อค่ะไม่สูงค่ะ